สวัสดีครับอยู่กับผมฟงมาวินขอนแก่นพระเครื่องนะครับผมวันนี้ผมนำปิดตาพังพระกาฬรุ่นหนึ่งนะครับที่สร้างในปี 2532 องค์พ่อจตุคามรามเทพมาให้ทุกคนชมกันนะครับผมทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับผมต่างมีเอกลักษณ์ และเนื้อที่แตกต่างกันนะครับผมทั้งยูนิคแล้วก็หายากมากๆนะพี่ องค์แรกนะครับผมเป็นบล็อกเขายาวนะครับผมที่เห็นเป็นผิวอย่างนี้ไม่ใช่ทองแดงนะพี่เป็นนวะแก่พิงโกนะเป็นเหรียญที่บังเอิญนะครับผมไปปั๊มแล้วโซนนั้นนะครับมีส่วนผสมของทองแดงอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วผิวนี้นะครับสวยมากๆพี่ออกผิวไฟวิ้งวิ้งส้มๆเลยนะ เหรียญนี้เป็นบล็อกเขายาวนะครับผมเป็นบล็อกเขายาวนะพี่โคตรสวยนะครับสวยมากๆเลยเหรียญต่อไปนะครับผมเป็นเหรียญ ปิดตาพังพระกาฬนะครับผมเหมือนกัน แล้วก็เป็นบล็อกเขายาวเช่นเดียวกันครับผม แต่ว่าองค์นี้ครับผมโคตรพิเศษพี่และ หายากมากๆนะครับผมเหรียญนี้เป็น ทั้งแก่เงินและทั้งพลายเงินไปในตัวนะครับผมมันพลายทั่วเหรียญครับผมจนเหรียญขาวเลยครับพี่ พลายทั่วเหรียญจนเหรียญขาวนะครับผมส่องไปตรงนี้ไม่ใช่รอยเปื้อนนะครับผมแต่เป็นส่วนผสมของเนื้อเงินนะครับผมที่บังเอิญครับจังหวะปั๊มเนี่ย มีเงินอยู่ตรงนั้นเยอะนะครับผมเหรียญนี้พลายทั่วเหรียญนะครับผมใครมีแบบนี้ที่บ้านส่งมาได้นะครับผมแบบนี้รับซื้อครับผม สวยมากนะครับผมเป็นสายฝนนะครับผมค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าเพื่อนหน่อยนะครับผมเพราะว่าเหรียญพลายแบบนี้ทั่วเหรียญหายากมากๆครับผมเหรียญสุดท้ายครับผมองค์นี้ก็เป็นนวะพลายเงินเช่นเดียวกันครับผมเวลาเราส่องไปนะผมเราจะเห็นความสวยงามที่แตกต่างกันนะครับผมในแต่ละเหรียญซึ่งเหรียญนี้นะครับผมมีทั้งพลายเงินนะครับผมและแก่ทองอยู่ในเหรียญเดียวกันเลยนะครับ และก็มีออกโซนทองแดงหน่อยๆช่วงตรงนี้ด้วยครับพี่ บอกเลยว่าเหรียญนี้นะครับผมเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับผม ถึงพลายจะไม่เท่าองค์ที่แล้วนะผมแต่เหรียญนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถึงเหรียญที่แล้วเนี่ยจะพลายมากๆเลยนะครับแต่สิ่งที่เหรียญที่แล้วไม่มีก็คือความแก่ทองนะครับผมและความน้ำทองของผิวเหรียญนั่นเอง เหรียญที่แล้วเนี่ยจะออกเป็นเงินเงินมากกว่านะครับผมทั้ง3เหรียญนี้นะครับนิยมมากๆนะครับผมเป็น พระเครื่องที่ติด top ระดับประเทศเลยนะพี่ตอนนี้ซึ่งนิยมเช่าหากันมากนะครับตอนนี้พระค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมถ้าใครมีพระแบบนี้ที่บ้านนะครับ ทางร้านของเรารับซื้อรับเช่านะครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบนะครับผมถ้าใครดูคลิปจบแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองดูพระเก่งขึ้นนะครับแล้วอยากสนับสนุนช่องของเรานะผมสามารถทำได้ง่ายๆโดยการเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับแล้วกดไลค์กดติดตามหรือจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้เช่นกันครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ